สักครู่นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ สวัสดีคุณทิชพรนะครับ เรื่องเปิดพอร์ตผมตามให้
สักครู่นะครับ
แล้วนะครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมองเป็นเห็นกำไร สแกนหุ้นเด่นยามเช้าในวันนี้นะครับ สวัสดีคุณแมนนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานรัฐบาลนะครับ ประกาศในเรื่องของการเปิดประเทศนะครับ น่าจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับตลาดในวันนี้นะครับ แต่เช้าวันนี้นะครับ ดัชนีดาวโจนส์ลบไป สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ สวัสดีคุณมิ่งนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เช้านี้ผมขอสั้นๆนิดนึงนะครับ มาดูหุ้นที่หุ้นที่ติดเข้ามาในสูตรสแกนนะครับ วันนี้ถือว่าค่อนข้างจะตลาดเริ่มที่จะดีนะครับ หุ้นที่เริ่มที่จะกลับตัวมองว่าเริ่มที่จะเยอะนะครับ สวัสดีคุณนิวัฒน์นะครับ สวัสดีคุณตาลด้วยนะครับ ของคุณนิวัฒน์เมื่อวานนะครับ กันกุลนะครับ ก็ถือว่าไปไปตามตามหลักการครับ ตามทฤษฎีนะครับสำหรับกันกุลหมายหมายถึงว่าหุ้นที่ถ้าตามระบบนะครับ หุ้นที่เบรกกรอบไซด์เวย์นะครับสำหรับยกตัวอย่างกันกุลกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับ คือหุ้นที่เบรกกรอบไซด์เวย์มีโอกาสที่จะขึ้นต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ สวัสดีคุณเต้ชินกิจนะครับสำหรับกันกุลนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังในณวันนี้นะครับ กันกุลชนแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แรงซื้อยังคงค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็เป็นจุดจุดตัดสินใจที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้า ถ้ายังถ้าไม่ผ่านอาจจะเป็นจุด take profit ขายกำไรทำกำไรไปบางส่วนนะครับ หรือถ้าผ่านได้ก็เป็นจุดที่ซื้อเพิ่มได้นะครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ ที่ติดเข้ามาในสูตรสแกน Tesco นะครับ ถ้าตามคือตรงนี้เป็นใช้คำว่าเป็นเป็นตามระบบนะครับ สีแดงเป็นแนวโน้มขาลง สีเขียวเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราจะสแกนหาหุ้นที่ทำ Golden Cross หุ้นที่มีโอกาสเป็นต้นเทรนในแต่ละวันนะครับ ตัวแรกวันนี้ Tesco นะครับ เป็นขาลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วเพิ่งทำ Golden Cross วันแรก รายใหญ่ยังไม่มีนะครับสำหรับ Tesco แต่น่าสนใจที่สามารถเบรกแนวต้านแล้วยืนอยู่ได้นะครับ ตัวที่หนึ่ง Tesco นะครับ แนวรับเราใช้แนวริบบิ้นนะครับ อยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ แนวต้านณวันนี้ สิบแปดจุดแปด ถ้าตลาดดีอย่างที่เราคาดนะครับ Tesco น่าจะผ่านแนวต้านขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัวแรกของเช้าวันนี้นะครับ ไฮเดิมนั้นเคยสูงถึง ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะสามารถกลับตัวได้หรือไม่นะครับ ตัวที่สอง เอส เอส พี ครับ นี่ก็เพิ่งจะผ่านแนวต้านไปนะครับสำหรับ เอส เอส พี ทำ Golden Cross ขึ้นสัญญาณ P buy นะครับ นอกจากนั้นมี Divergence นะครับ Bullish Divergence Bullish Divergence บอกเราว่ามีกำลังที่จะขึ้นในอนาคตอันใกล้ หรือว่าบอกเราว่าโมเมนตัมขาลงมันอ่อนแอมากๆแล้วนะครับ กราฟเริ่มที่จะกลับตัวนะครับสำหรับ เอส เอ็น เอส เอส พี นะครับ แนวต้านนะตอนนี้ ตอนนี้ชนแนวต้านนะครับ สิบสามจุดสอง แต่ผมมองว่าน่าถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็จะเป็นการยืนยันพฤติกรรมขาขึ้น พฤติกรรมขาขึ้นหมายความว่าหุ้นต้องทำ new high หุ้นต้อง break high เดิมนะครับ ขึ้นลงขึ้น ซึ่งตอนนี้กำลังชน high เดิมนะครับสำหรับ เอส เอส พี แนวต้าน สิบสามจุดสอง แนวรับอยู่ที่ สิบสองจุดหก ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็จะขึ้นสัญญาณ buy นะครับสำหรับ เอส เอส พี ตัวต่อไปที่น่าสนใจนะครับ ขอข้ามมาที่ เอ เอส พี Volume อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านนะครับ นี่ก็ขึ้นแท่งเขียวแท่งแรกนะครับ Golden Cross แท่งเทียนสีเขียวแท่งแรกบอกเราว่ายืนบนแนวรับได้อย่างแข็งแกร่ง Golden Golden Cross แท่งแรกของวันนี้ ไปเมื่อวานนะครับ เอส เอ เอส พี ครับ แนวต้าน สามจุดหก แนวรับ สามจุดสี่สอง ครับ ยืนบนแนวรับได้นะครับ เตรียมที่จะลักษณะคือมันเป็น sideway มานานนะครับ sideway มาตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาสำหรับ เอ เอส พี แล้วสามารถเบรกแนวต้านตามระบบคือตามระบบเป็นสัญญาณบอกเราว่าเตรียมที่จะเป็นต้นเทรนนะครับ สีเขียวแท่งแรกแบบนี้ Golden Cross นะครับ ทะลุแนวต้านได้แล้ว ตามระบบตรงนี้เป็นสัญญาณซื้อนะครับ โดยที่เรามองแนวรับอยู่ที่ สามจุดสี่สอง แนวต้าน สามจุดห้าแปด คาดว่า มันมีโอกาสที่กราฟจะเป็นลักษณะเดียวกันกับ กันกุลนะครับ ที่ถ้าเบรกขึ้นถ้าผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ มีโอกาสที่มันจะเป็นเทรนเป็นเทรนก็คือทำพฤติกรรมขาขึ้นนะครับ ขึ้นลงขึ้น เบรกจากกรอบ sideway เป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้สำหรับในเรื่องการเทรดต้องต้องมีการวางแผนนะครับ คือถ้าไม่เป็นอย่างที่เราคิด เราจะยอมที่เท่าไหร่นะครับ เอ เอส พี แต่ก็ต้องบอกว่าหุ้นที่แม้มีแม้มีสัญญาณ buy นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีรายใหญ่ มักจะขึ้นได้ไม่ค่อยไกลนะครับ ก็ต้องต้องระวังจุดนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอ เอส พี เบรกแนวต้าน วันแรกนะครับ เบรกไปแล้วเมื่อวานนะครับ ขึ้นสัญญาณ buy นะครับสำหรับ เอ พี ซี เอส โดยที่ เป้าถัดไปนะครับ เราใช้ auto Fibo ในการคาดการณ์นะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดแปด สำหรับ เอ พี เอส แนวรับ ห้าจุดสี่ห้า ครับ เบรกแนวต้านขึ้นสัญญาณ buy นะครับ ซี เอส เอส ขึ้น strong buy ด้วยนะครับ คือถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งสำหรับ ซี เอส เอส มีโอกาสเป็นต้นเทรนนะครับ จริงๆเคยขึ้นไปถึง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ลำดับของ Fibonacci นะครับ แล้วกลับมาพักตัว ถือว่าเป็นการยก low ยก high นะครับ รอบนี้ยกยก low แล้ว Golden Cross อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ซี เอส เอส เป้าในการขึ้นจะอยู่ที่ลำดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสัดส่วนที่ หนึ่ง ของ Fibonacci นะครับ อยู่ที่ สองจุดสองสาม สำหรับ ซี เอส เอส Golden Cross Volume เข้านะครับ รายใหญ่ยังไม่มานะครับ คาดว่า น่าจะมาหลังจากนี้นะครับ แต่คือหุ้นที่สแกนมาเป็นหุ้นที่ตามระบบ อยู่ในพฤติกรรมขาขึ้นวันแรกนะครับสำหรับ ซี เอส เอส พี เอส ที ซี นี่ก็อีกหนึ่งตัวที่ break buy ขึ้นไป คือถ้า buy หนึ่ง volume เข้านะครับ เปิด gap up เปิด gap ก็คือเปิดช่องว่างนะครับ ผ่านแนวต้านขึ้นสัญญาณ P buy นะครับ สีน้ำเงินก็คือ P buy ตามระบบ ซี ดี ซี Action Zone ครับ เป้าในการขึ้นรอบนี้จะอยู่ที่ สองจุดแปดหก สำหรับ พี เอส ที ซี ครับ เบรกแนวต้านขึ้นสัญญาณ buy แต่ต้อง ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไส้กรณีที่ไส้เทียนชี้ชี้ขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ บอกเราถึงมีแรงขายกดลงมานะครับ แนวต้านนี้ยังคงค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แนวต้าน สองจุดเจ็ดศูนย์ สำหรับ พี เอส ที ซี ครับ แต่เป็นหุ้นที่ ตัวนี้รายใหญ่อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโมเมนตัมขาขึ้นค่อนข้างแข็งแรงสำหรับ พี เอส ที ซี ครับ แนวรับ สองจุดหกหก แนวต้าน แนวแรกนะครับ สองจุดเจ็ดสี่ ครับสำหรับ พี เอส ที ซี ครับ เค ซี เอ็ม กลุ่มเหล็กอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ขึ้นสัญญาณ buy Golden Cross นะครับ แต่ว่ายังแท่งเขียวยังไม่มานะครับ คาดว่าน่าจะมาวันนี้นะครับ เค ซี เอ็ม Golden Cross มี Hidden Bull นะครับ Bullish Divergence นะครับ บอกเราว่ามีอนาคต มีมีกำลังที่จะขึ้นในอนาคตอันใกล้นะ ตัวนี้ก็ถือว่ามองว่า sideway มานานนะครับ เริ่มที่จะกลับตัวสำหรับ เค ซี เอ็ม ครับ ตัวต่อ ถ้าตามกราฟจะเห็นว่ามันหลุดแนวรับขึ้นสัญญาณ sell มาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนา นะครับ แล้วคาดว่าผ่านจุดต่ำสุดช่วงเดือนสิงหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเด้งลง จบขาลงตอนนี้ขึ้นลง เตรียมที่จะทำ pattern ขาขึ้นนะครับสำหรับ เค ซี เอ็ม เป็นต้นเทรนนะครับ มีโอกาสเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะครับ กิโลคอนตัวนี้ strong buy ยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ถ้าผ่านแนวต้าน หนึ่งจุดสามหนึ่ง ได้ จะ ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่าแนวต้านแรกที่ชนอยู่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า Golden Cross ด้วยเหมือนกัน Hidden Bullish Divergence มาแล้วนะครับ รายใหญ่เข้าเก็บ วันที่สองนะครับสำหรับกิโลคอนนะครับ จึงมองว่ามีโอกาสสูงที่คือมันเป็นการสะสมพลังงานรอที่จะเบรกทะลุขึ้นไปนะครับสำหรับ จี แอล โอ ซี โอ เอ็น ครับ แล้วค่อนข้างแข็งแกร่ง คือ sideway มานานบอกเราว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ยอมขายนะครับ รอ รอแรงซื้อกลับเข้ามานะครับสำหรับกิโลคอน สัญญาณเตือนมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยานะครับสำหรับใครที่ ชอบที่จะลุ้นก่อนที่จะเบรกกรอบนะครับ ตรงนี้ถือว่าตามกราฟถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วแท่งเทียนเป็น hammer ด้วยนะครับ ไส้เทียนชี้ลงข้างล่างแล้วแรงซื้อเริ่มที่จะมาแล้วนะครับ ลงมาแตะแนวรับแล้ว มีแรงซื้อกลับขึ้นไปสำหรับกิโลคอนนะครับ ต้านแรกตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดสองห้า ต้านถัดไป หนึ่งจุดสามหนึ่ง สำหรับ กิโลคอนนะครับ โซล่า strong buy เมื่อวานนะครับ นี่ครับ ก็ มันเป็นหุ้นที่รอเบรกอยู่แล้วนะครับสำหรับโซล่าครับ ถามว่าตามได้ไหม ถ้าตามกราฟถือว่า bullish มากๆ น่าจะไปต่อนะครับสำหรับ โซล่าสวัสดีคุณปริชาติด้วยนะครับ ลองดู หุ้นที่ strong buy นะครับ วันนี้น่าจะ น่าจะเป็นวันที่ตลาดน่าจะทะลุแนวคาดว่าเซ็ตวันนี้จะทะลุแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าหุ้นที่ bullish มาโอ้ตัวนี้มาติดมาถึง ยี่สิบหก ตัวนะครับ เดี๋ยวผม ลองเลือก ตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ สีไทยนะครับ strong buy นี่ครับ คือกราฟมัน ยืนบนแนวรับได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ แล้วแท่งเทียนค่อนข้างจะ bullish สำหรับสีไทยนะครับ sideway มานานนะครับ นี่รอจุดพุแล้วนะครับ ตามระบบนะครับ รายใหญ่มี แล้วแท่งเทียนเปิดต่ำปิดสูง ปิดที่ราคาสูงสุดสำหรับสีไทย ยังอยู่กรอบ sideway นะครับ แต่ตามกราฟคือรอที่จะ ทะลุขึ้นไปนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ครับ แนวรับช่วงประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า สำหรับสีไทยนะครับ อีกสักตัวสองตัวก่อนที่จะจบรายการในยามเช้านะครับ จี เอส เอส ก็ติดเข้ามานะครับ Work อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ Work นั้นต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ยก High ยก Low มา ก็มี สอง แบบนะครับ หนึ่ง คือถ้าซื้อ Buy on Dip เราจะรอซื้อที่แนวรับช่วงราคา สอง ยี่สิบสองจุดแปด นะครับ หรือ ถ้าซื้อที่ Breakout นะครับ ซึ่งวันนี้เบรกไปเบรกไปแล้วนะครับ ยี่สิบ ถ้าผ่าน ยี่สิบสามจุดหก มันน่าจะขึ้นต่อนะครับ หรือว่าเป็น Pattern N ตอนนี้อยู่ในขา N นะครับ ถ้าไปต่อก็ follow buy นะครับ หรือถ้าย่อรอที่แนวรับ ยี่สิบสองจุดแปด สำหรับ Work นะครับ เอส เอฟ ที นี่ก็อีกหนึ่งตัวที่ มัน bullish มากๆนะครับ คือเป็นหุ้นที่ทำ New High นะครับ break High มาอย่างต่อเนื่อง High มาช่วงเดือนกันยานะครับ แล้วก็ย่อตัวกลับมาแนวรับ sideway นะครับ อยู่ใน pattern ที่ Morning คุณพงศกรนะครับ ยืนบนแนวรับ sideway นะครับ sideway มา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเป็น pattern ที่สะสมพลังงาน รอที่จะจุดพลุพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับสำหรับ เอส เอฟ ที จะเห็นได้ว่าเป็นหุ้นที่รายใหญ่เก็บสะสมนะครับ ไม่ออกนะครับอยู่ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอส เอฟ ที ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นอยู่ในเกณฑ์ Buy on Dip นะครับ แต่สิ่งที่ต้องเจอสำหรับกรณีแบบนี้คือ มันเราไม่รู้ว่าจะทะลุขึ้นไปวันไหนนั่นเองนะครับ แต่โอกาสพุ่งค่อนข้างจะสูงสำหรับ เอส เอฟ ที นะครับ P นี่ก็ขอเป็นตัวสุดท้ายของเช้านี้นะครับ เบรกแนวต้านขึ้น สาม บี บี บอกสัญญาณกลับตัวนะครับ มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้ง ภาพใหญ่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แล้ว วันนี้เบรกแนวต้านขึ้นไปได้สำหรับ พี อี อาร์ เอ็ม ครับสำหรับเช้านี้ ก็น่าจะ ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกดส่งดาวเป็นกำลังใจได้นะครับรวมถึงสามารถเข้ามาเป็น supporter ได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ผมและทีมงานนะครับช่วยดูแลนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ติดเข้ามาในสูตรสแกน Breakout หรือว่า Buy on Dip หรือหุ้นที่มีข่าวหุ้น run trend ต่างๆนะครับ สำหรับ พี เอ เอฟ ไปรายใหญ่ยังมีนะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากราฟแบบนี้นะครับไส้ถ้าเราเจอไส้เทียนมันชี้ขึ้นข้างบนนะครับแรงขายมันเริ่มจะแข็งแรงระยะสั้นมันมีโอกาสย่อแนวรับอยู่ที่ ผมใช้ Super Trend นะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก สำหรับ พี เอ เอฟ นะครับแต่คาดว่าถ้าลงก็จะเป็นการ น่าจะลงเพื่อไปต่อนะครับแต่ตรงนี้กรณีกรณี พี เอ เอฟ นะครับมองว่ามันเป็นหุ้นที่เหมาะเล่นตามรอบมากกว่านะครับรอบนี้น่าจะจบพักเดี๋ยวรอเข้ารอบใหม่นะครับ รายใหญ่ยังมีน่าจะลงเพื่อขึ้นนะครับสำหรับ พี เอ เอฟ ครับ โอเคเช้านี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับนอกจากนั้นฝากไว้สำหรับ คอร์สของผมในวันศุกร์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับกับมองเป็นเห็นกำไรนะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ครับ หรือสำหรับและสำหรับใครที่สนใจเปิดพอร์ตนะครับค่าธรรมเนียมพิเศษไม่มีขั้นต่ำนะครับพร้อม จะมีห้องไลน์ที่ทาง Marketing และผมช่วยดูแลด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวรอ มีรายการอีกครั้งช่วงหัวค่ำนะครับประมาณสองทุ่มนะครับสำหรับเช้านี้ขอลาไปก่อนกับ สแกนหุ้นยามเช้ากับผมอาจารย์ต้นนะครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ